ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่รักจะมานำเสนอนะคะ วันที่พร้อมทั้งกายและใจทำอะไรก็สำเร็จนะคะ ก็คือว่า พร้อมในด้านร่างกายก็คือว่าร่างกายเราก็คือแบบสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแบบมีสติมีสมาธิเรื่องนี้ค่ะพี่รักถึงบอกว่าอยากให้ฝึก การปฏิบัติธรรมหรือว่าการนั่งดูลมหายใจนะคะ ฝึกสติแล้วก็มันจะทำให้ร่างกายเราพร้อมใช่ไหมคะแล้วก็มันจะทำให้ใจเราพร้อมค่ะทำให้ใจเราพร้อมนะคะพอใจเราพร้อมเนี่ยร่างกายมันก็จะพร้อม เพราะว่ามันจะเป็นของคู่กันนะคะ ถ้าเกิดว่าใจอยากทำอ่ะใจอยากทำมากเลยอันนี้อยากทำอันนี้มากเลย แต่ว่าร่างกายเราไม่พร้อมเฮ้ยร่างกายเราป่วยกระเสาะกระแสะมันก็ไม่พร้อมใช่ไหมคะพี่รักบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำหา เขาเรียกหาวิธีทำให้กายและใจอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็ กายและใจอยู่ด้วยกันเนี่ยจะทำอะไรก็สำเร็จค่ะพี่รักถึงชอบหาเวลาอยู่คนเดียวแล้วก็ให้เวลากับตัวเองให้โอกาสกับตัวเองเหมือนคลิปแรกๆที่พี่รักเคยพูดเลยใช่ไหมคะ หาโอกาสหาเวลาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทำความเข้าใจตัวเองนะคะ การหาเวลาให้กับตัวเองเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองนะคะพอเราเข้าใจตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ยคนรอบข้างก็จะเข้าใจเรานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรายังไม่เข้าใจตัวเราเลยแล้วเราจะไปคุยกับใครอะคนอื่นเขาก็ไม่เข้าใจเราเพราะฉะนั้นน่ะเข้าใจตัวเราค่ะเข้าใจตัวเราเข้าใจตัวเราเข้าใจหัวใจเราฟังเสียงหัวใจเราพี่รักชอบคำนี้มากเลย อยากให้ทุกคนฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะว่าเฮ้ยเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำอะไรเราอย่างนั้นเราอย่างนี้คุยกับตัวเองค่ะคุยกับตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะแล้วสิ่งดีๆมันจะออกมาเองเพราะว่าทุกคนมีของดีหมดทุกคนแหละค่ะแต่ว่าทุกคนไม่ให้เวลากับตัวเอง ไม่ให้โอกาสกับตัวเองทุกคนก็เลยไม่รู้จักตัวเองไงคะ ก็คือให้เวลากับตัวเองสักนิดนึงนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าวันที่พร้อมทั้งกายและใจอ่ะ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบนะคะแล้วก็คือเราจะมีสติเราจะมีความมั่นใจเราจะมีความกล้าโดยอัตโนมัติเลยเหมือนพี่รักเนี่ยคือผ่านความลำบากมาเยอะผ่านเรื่องร้ายๆมามากผ่านเรื่องดีๆมาก็เยอะนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ารวมพี่รักในวันนี้พี่รักถึงบอกว่าให้สู้ค่ะให้สู้กันให้เต็มที่นะคะไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาไม่ว่าคุณจะเจออะไรเนี่ยให้คุณมีสติให้คุณค่อยๆฝึกไปแล้วก็ไม่ต้องไปต่อว่าไม่ต้อง ไปด่าใครเพราะว่าพี่รักบอกเลยว่าพี่รักขอบคุณทุกโอกาสเลยที่เข้ามาในชีวิตพี่รักไม่ว่าทั้งดีหรือไม่ดีเพราะว่านั่นคือบทเรียนในชีวิตที่ทำให้พี่รักมีวันนี้ทำให้พี่รักเฮ้ยเก็บตรงนั้นของเฮ้ยคนนั้นเขามีส่วนดีเก็บส่วนดีของคนนั้นเก็บส่วนดีของคนนี้มาเติมเต็มเป็นพี่รักของวันนี้นะคะแล้วมันจะทำให้กายกับใจเราอยู่ด้วยกันนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่พี่รักอยากจะบอกก็คือว่า ฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรเราอยากเป็นอะไรเราอยากได้อะไรเราอยากมีอะไรนะคะเราอยากทำอะไรตรงนี้ฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วก็รวมกายกับรวมใจค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่รักจะพาไป เรื่อง รวมใจรวมยังไงใช่ไหมคะรวมใจรวมยังไงก็คือว่าการนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็การหาธรรมชาติอันนี้เป็นการรวมใจนะคะแล้วก็ ทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงอันนี้ก็คือไม่ต้องพูดเนาะเพราะทุกคนก็รู้แล้วว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงทำยังไงก็ออกกำลังกายไงคะออกกำลังกายแบบไม่ต้องหักโหมแล้วก็ออกกำลังกายแบบว่าอย่างสิ่งที่เราชอบอย่างพี่รักอะ ชอบเดิน ชอบเดินเร็วไม่ชอบวิ่งแล้วก็ไม่ชอบเต้นแอโรบิกไม่ชอบพี่รักก็จะเดินเร็วแล้วก็เดินแล้วก็พี่รักก็จะชอบทำงานบ้านพี่รักก็จะคือโอ้โหแบบเคล็ดลับของพี่รักก็คือว่าจะใส่เสื้อ2ชั้น3ชั้นเวลาทำงานบ้านนะคะแล้วอะไรทราบไหมคะเหงื่อออกไงคะเหงื่อออกนั่นคือว่าร่างกายเราก็ได้ถ่ายเทนะคะแล้วก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ยการออกกำลังกายก็ง่ายๆแล้วแต่ step ที่คนชอบแต่มันจะยากตรงที่ว่าการรวมใจอะค่ะรวมใจมันจะยากมากแต่ว่าเดี๋ยวพี่รักมีเคล็ดลับในการที่จะรวมใจมาให้นะคะแล้วก็คือถ้ารวมกายรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยพี่รักบอกเลยว่าทำอะไรก็สำเร็จ คือสมความปรารถนาทุกอย่างที่มนุษย์อยากได้มนุษย์เราอยากได้อะไรคะหลักๆเลยก็คือเงิน ส่วนใหญ่ทุกคนอยากได้เงินนะคะแต่พี่รักก็คือว่า อยากได้ความสุขเพราะว่าความสุขมันจะเป็นยาครอบจักรวาลก็คือว่าพอมีความสุขแล้วเนี่ยมันก็มีความสำเร็จใช่ไหมคะ ความสำเร็จเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเงินเข้ามามันก็คือหลายอย่างมันก็จะมีเข้ามาองค์ความสุขอะ ครอบจักรวาลมันครบองค์ประชุมเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมีเงินอะมีเงินแล้วคุณไปนอนติดเตียงคุณเอาไหมก็ไม่เอาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลือกให้มันชัดเจนเลยเหมือนที่คลิปแรกๆที่พี่รักบอกว่าให้มีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตแล้วก็คือแบบว่า มีความเด็ดขาดในชีวิตนะคะรวมกายรวมใจทำยังไงก็ได้รวมกายรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่รักจะมาบอกวิธีการรวมกายรวมใจนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็สำเร็จค่ะถ้าคุณรวมกายกับใจให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวเรานั่งอยู่เนี่ยโอ้โหจิตเราไปนู่นละ ไปกรุงเทพละ แต่ตัวนั่งอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหจิตคิดละโอ้โหลูกจะเป็นยังไงนะลูกจะเป็นยังไงลูกจะทำงานดีไหมลูกจะเข้าคนได้ไหม ไปหาก็เอ้ยพ่อแม่จะเป็นยังไงกินข้าวหรือยังอันนี้คือกายกับใจไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะทำอะไรก็สำเร็จแต่ช้าค่ะ นะคะอย่าลืมนะคะรวมกายกับใจรวมกันนะคะทำอะไรก็สำเร็จค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ